จานะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อบับเบิ้ลนะคะ วันนี้หนูจะมาพูดเรื่องการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อค่ะ การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ก็คือการที่ต้องทำให้มันมีลักษณะดั้งเดิม ปลอดเชื้อ ขยายพันธุ์ได้เยอะขึ้น แล้วก็รวด ควบคุมได้ค่ะ อุปกรณ์ก็จะมี ขวด ตะเกียงแอลกอฮอล์ ขวดอาหารใช่ไหม มีดผ่าตัดกับที่คีบ แล้วก็มีฟอยล์ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะต้องฆ่าเชื้อด้วย เราต้องฆ่าเชื้อก่อน ก็คือเราจะต้อง ใส่สารฟอร์ลอปไป 15% แล้วก็ใส่น้ำกัน เสร็จแล้วก็เขย่าก่อน
ตรงนี้อ่าฮะ
15 นาที เสร็จรอบที่2ก็ทำเหมือนกัน แต่ว่าเขย่า 10 นาทีพอ แล้วก็ใส่ดอกปทุมมาที่มันจะเป็นดอกที่เรา เอาไว้ใช้การทดลองค่ะ
ชี้ให้ดูหน่อยได้ไหมรูปดอกปทุมมา
ได้ อันนี้ค่ะ
อ่า
ใส่เข้าไปในที่เราปรุงไว้แล้ว จากนั้นก็ เขย่า10 นาที พอเสร็จเราก็เอาดอกปทุมมาออกมา แล้วก็ถอนไอเนี่ย ออกถูกไหม ถอนไอเนี่ยออก
ความจริงเราปอกเปลือกอะไรพวกเนี้ยลอกออกตอนก่อนที่จะเอาไปแช่สารฟอร์ล็อกนะ
ใช่ โอเค ก็คือเราต้องลอกเปลือกหั่นให้เป็นชิ้นๆก่อนที่จะไปฟอกสารฟอร์ลอก
ลอกเปลือกอย่างเดียวไม่หั่น
เลือกลอกปอกเลือกลอกเปลือก
พวกลอกไอ้พวกใบพวกดอกอ่ะ
โทษที ลอกเปลือก แล้วก็เอาไปใส่ในที่เราปรุงไว้แล้ว ลืมก่อนหน้าไปก่อน เสร็จแล้วเราค่อยเอาไอ้ที่เรา ใส่ลงไปเสร็จแล้วเขาเอาขึ้นมาแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆล้างในน้ำก่อนน้ำอะไรอะ
ยังไม่หั่นล้างในน้ำกลั่นก่อน น้ำกลั่น
น้ำกลั่นก่อนแล้วค่อยเอาออกมาหั่น
ล้างในน้ำกลั่นกี่รอบ
น้ำในน้ำกลั่น กี่รอบวะ เออว่ะกี่รอบวะ
แปด
8 รอบ
เอาก็เห็นชูอย่างเงี้ย
4 รอบ 4 รอบโทษทีลืมไปก่อนหน้าไป4 รอบ แล้วก็ <laughs> เก็บไว้ในห้องที่มีอุณหภูมิ 25 ถึง 28ค่ะ
เดี๋ยวเอาออกมาหั่นก่อน
เอามาหั่นก่อนเอามาหั่นก่อน
หั่นเสร็จแล้วไงต่อ
หั่น เสร็จแล้วก็ หั่นเสร็จแล้ว หั่นเป็นท่อนๆประมาณ 0 1 0.5 เซน
เดี๋ยวหนึ่งหนึ่ง
1 0.5
หนึ่งถึง1.5
1อะ
1 ถึง 1.5
1 ถึง 1.5
เออ
เสร็จแล้วก็
จริงๆแล้วประมาณ1 เซน
ใส่ เนื้อเยื่อลงไป ในขวดอาหารใช่ไหม
อ่า
แล้วก็เอาไปเก็บไว้ในห้องที่มีอุณหภูมิ 25 ถึง 28 ค่ะ
โอเค ทำไมเราต้องเขย่าด้วยอ่ะ
ให้มันผสมกันค่ะ
เพื่อให้มันทำผสมกันแล้วก็ล้างสารอะไรพวกนี้ได้เร็วขึ้นโอเค
ล้างสารใช่ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ